ความร่วมมือครั้งใหม่ เคลื่อนย้ายกล่องการตายได้ และการเปลี่ยนแปลงบางส่วนของ Miramar ทั้งหมดนี้และอีกมากมาย ตัวร่วมตามมาดูในอัปเดต 37.2 อย่างแรกเลย ทะเลทรายกำลังจะร้อนระอุขึ้นอีกครั้ง ด้วยการมาเยือนของศิลปินระดับ iconic G-DRAGON เพื่อนๆจะสามารถพบกับเวทีพิเศษในขณะรอเริ่มแมตช์ การตกแต่งแผนที่แบบพิเศษของ G-DRAGON เช่นปั๊มน้ำมันและห้องแฟนคลับสุดหรู ยังมีของตกแต่งอื่นๆอีก เช่น การตกแต่งเครื่องบิน หอคอยบลูชิพ และกล่อง AirDrop แล้วอย่าลืมไปเยี่ยมชม GDRAGON Truck Stop เพื่อดื่มด่ำไปกับฉากถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง Power ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ต่อไปเรากำลังปรับปรุงวิธีที่เพื่อนๆโต้ตอบกับวัตถุบางชนิดในแผนที่ ต่อไปนี้เพื่อนๆจะสามารถย้ายกล่องการตายเพื่อนำไปไว้ในที่ปลอดภัยก่อนที่จะทำการเก็บของได้แล้ว หรือใช้กล่องพวกนี้เพื่อหลอกล่อพวกหิวของที่ไม่ระวังตัวให้มาพบกับจุดจบ ประตูก็จะสามารถเปิดได้ทั้งเปิดเข้าด้านในและเปิดออกด้านนอก ถังแก๊สที่เพื่อนๆอยากยิงมานานหลายปีก็จะระเบิดได้แล้วเมื่อถูกยิง มันจะสร้างกลุ่มควันไว้ช่วยอำพรางตัวขณะเคลื่อนที่ได้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Patch Note ของเรา และเมื่อพูดถึง Miramar พื้นที่ Minas Generales ก็จะได้รับการยกเครื่องใหม่ในการอัปเดตนี้ด้วยเช่นกัน เราได้ปรับปรุงรูปแบบของอาคารให้เป็นระเบียบมากขึ้น เพื่อให้ฟาร์มของได้สะดวกยิ่งขึ้น มีการเพิ่มจุดเกิดไอเทมมากขึ้น ลดความซับซ้อนของภูมิประเทศและสิ่งก่อสร้าง ปรับสมดุลการปะทะกันระหว่างพื้นที่สูงและพื้นที่ต่ำในบริเวณนั้น และยังมี Survivor Pass ใหม่ และการกลับมาของโหมด Survivor Left Behind และ Hunger Left Behind มีการอัปเดตบางอย่างสำหรับโหมด Team Deathmatch และ Intense Battle Royale และอื่นๆ อีกมากมาย ดูรายละเอียดได้ที่ Patch Note ของเรา อัปเดต 37.2 มาแล้ว โดดลงไปเดือดใน Miramar เอากล่องการตายมาวางซ้อนกันให้สูง สนุกไปกับเพลงฮิตของ G-DRAGON แล้วเจอกันในสนามรบ PUBG Battlegrounds เข้าเล่นฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง PC และคอนโซล สวัสดี คราฟตัน ติดตามข่าวสารที่ Krafton Thailand